ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวานังจตุสัจสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสภาตตานหังกราทยโพธาอัทเวสตินายกาสะเพปเตติตามายหังมาทะกแกเต

ทาเขนแนกอนทานยอเป็นเิพาคาดสเม่งบ่อขาดลาโดจาวางมักแยทาเเนแสวาแนไมหางอาสงานันทรา

ทตทกโสไมหังว่าท่เนนิจังปเตถาสิทุนาคารปนนอังค็เลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเถระปัญจิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาเสติมหาเถระเวจิตาชนะ าวกาเอเตเสติมหาเทราเิตวันตอเชโนราสาฉลันตาเสลเตเจนะอังบามเเกสสันเทตารตนาปุระตออสิตาคิเนเมตสุนตะกางทชากังปัจจะตอาสิวามเองคุเล Malakangkan tammbo war paretan jahatatanati ya soang maka se catatanang as sipak karasan ditacina Nana war kata wat tapitan dian ราชาตปาทวะอาศัยสาวินายังยานโตอนันตเจนเตชะสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาวพอตปัญชเรชจนปัญชระมาชังหิเวหารันตังมาเหตะเลสัทธาปาเลนโตมังสามเหเตมหาปุริสั สภพาเอเจวะมานตตอสุคโตอสุราโคชินานุภาเวนะเจิตปาทวทามานุภาเวนะเจตาริสังโกสังฆานุภาเว นาเชตันตรายโยสาธาโนภาวะปาลิโตจาราเมเชนะปัญชเรเตชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานานจัตตุสัจจสัพพัง